เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับในนี้ครับอยู่กับเรา TK Pop นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ตัวผู้เล่นนะครับ ไม่สามารถกด Reset ตัวละครได้นะครับนี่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  Reset แบบนี้นะครับไม่สามารถให้ผู้เล่นกด Reset ได้ แนะนำสำหรับทำเกมแนวเบสบอลและTower Defense นะครับอันแรกนะครับก็จะมาที่มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ช่องที่2ของ Tool Model นะครับ อันนี้ก็จะimport มาอยู่ใน Workspace Workspace เสร็จนะครับ มันจะเขียนว่า Starter Player Script Up นะครับคืออะไรเปิดขึ้นมานะครับ not free นะครับ เราลากไปที่starter player แล้วมาที่ starter player script นะครับ กด ungroup control U นะครับ ได้แล้วผมจะมาหลักการอธิบายสั้นๆนะเผื่อใครไม่เข้าใจที่ผมพูดก็ไปอ่านที่ผมวงเล็บนี้ให้เอานะครับ อันนี้คือฟังก์ชันเก็บค่าต่างรอ 3 วินะครับ ปิดปุ่ม Reset ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ PC นะครับ ที่ผมไปทำมาแล้ว ถ้าผมเขียนสคริปต์แบบโต้ๆไป มันก็จะทำได้แค่ใน PC นะ ผมก็เลยทำแม่งเลย 2 อันมือถือกับ PC เรามาดูใน PC กันก่อนเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ รอก่อน รอสามนี่นี่นี่ มันก็จะตรวจสอบนะครับว่า player ใช้มือถือหรือว่า PC player in use PC on after the นี่ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ นี่ก็รีไม่ได้ เราไปดูในโทรศัพท์กันต่อ เราไปดูใน test เลือกนี่นี่โทรศัพท์ละ แล้วลองเพจอันนี้เรามาตรวจสอบก่อน อันนี้ใช้ mobile อ่ะยัง Reset ได้อยู่วะอ๋อ อ๋อ กดไม่ติดละ กดไม่ติดทุกคน อ๋อ แสดงว่าได้แหละ แต่ว่าแค่ UI มันไม่แบบ มันแบบไม่ให้กดได้อะน่าใช่ นี่ กด Reset กด Reset ไม่ได้นะโอเค ก็น่าจะถือได้แหละ แต่ถ้าอยากให้แก้ไขเรื่องนี้ก็ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเลย เพราะมันเป็นส่วนของมือถือไง ผมทำไม่เป็นด้วย ทำในแค่นี้แหละ เอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย